สวัสดีครับ เรื่องราวของพระมัลลิกาเถรีเป็นเรื่องราวที่มีความน่าสนใจมากนะ แต่ว่าพระมัลลิกาเถรีเนี่ยเป็นคนละคนกับพระนางมัลลิกาซึ่งเป็นพระมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลผู้ครองแคว้นโกศลนะเหตุการณ์เนี่ยก็เกิดขึ้นที่แคว้นโกศลนะครับ เมืองสาวัตถีนะ ก่อนที่จะมาเป็นพระมัลลิกาเถรีซึ่งเป็นพระอรหันต์เนี่ยครับ นางมีอาชีพเป็นหญิงนวดในบ้านมหาเศรษฐีนะครับ หญิงนวดก็เหมือนกับเป็นนางทาสีนะครับ นางทาสีก็เหมือนเหมือนทาสนะครับ ที่เธอมีหน้าที่นวดเท้าให้กับคนในบ้านของเศรษฐีนะครับ หน้าที่เธอก็มีเท่านั้นแหละนะก็คือนวดนะครับ เพราะว่านวดเนี่ยเป็นหนึ่งในยาชนิดหนึ่งนะในการรักษาโรคเหมือนกันนะ ถ้าเราดูจาก แผนยาโบราณของตำราโบราณครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นโอสถนะ การนวดเนี่ยก็เป็นการรักษาชนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนว่า วันทั้งวันของนางเนี่ยก็คือการนวด โดยเฉพาะนวดที่เท้าอ่ะมันเป็นศาสตร์มาจากอินเดียนี่แหละ เนี่ยพระนาง มัลลิกาเถรีเธอเป็น ผู้นวดเท้าให้กับบ้านเศรษฐีมาก่อน เธอทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ จนเธอรู้สึกว่า มันน่าเบื่อนะครับ แล้วก็จะต้องทำอย่างนี้ไปจนตายนะ มีวันหนึ่งนะครับ เธอได้มีโอกาสฟังธรรมนะครับ จากพระสาวกของพระพุทธเจ้านะตอนเดินบิณฑบาตผ่านที่หน้าบ้านเศรษฐีนะครับ เธอก็เกิดความเลื่อมใส ในพระธรรมนะครับที่ พระสาวกนะหลังจากรับบิณฑบาตอาหารแล้วนะครับ ก็แสดงธรรมนะก่อนที่จะจากไป เธอดำริว่าอยากจะบวชเป็นภิกษุณีบ้างนะครับ เพื่อจะศึกษาธรรมด้วยจิตอันแรงกล้า จากนั้นนะครับ เธอได้ไปขออนุญาตมหาเศรษฐีนะครับ บ้านที่เธออยู่นี่แหละว่า ขออนุญาต ลาออกเลยได้ไหมเพื่อไปบวชในสำนักภิกษุณี ของ พระพุทธเจ้านะครับ เศรษฐีตอนแรกนะก็ไม่ให้ไปนะ เพราะว่า ถ้าเธอไปนะก็จะต้องหาคนนวดใหม่เพราะว่าหาคนนวดเท้าไม่ใช่หาได้ง่ายๆนะมันเป็นศาสตร์เป็นความรู้นะ พอเธออ้อนวอนทุกวันทุกวันนะครับ เศรษฐีก็ อนุญาตนะครับ เพราะว่าบ้านเศรษฐีนี่เขาก็ใส่บาตรด้วยนะ เขาเห็นความตั้งมั่นอันแรงกล้าของเธอก็อนุญาตให้ พระนาง มัลลิกาเนี่ยไปบวชเนี่ยนี่เขาเรียกพระนางเลยนะเพราะเป็นการยกยอให้เกียรติเธอนะ พอเธอไปบวชที่สำนักภิกษุณีนะครับ ตั้งแต่วันแรกเลย เธอก็ถูกดูถูกเหยียดหยามนะครับ จากภิกษุณีด้วยกันนะในสำนักนะ เพราะว่าในสมัยนั้นนะการแบ่งแยกทางชนชั้นเนี่ยชัดเจนมาก ชัดเจนจนเธอเนี่ยถูกคำพูดดูหมิ่นนะครับ ทุกวันเลยนะจากผู้ที่เป็นภิกษุณีมาจากตระกูลสูงนะครับ บอกว่าเธอเนี่ยเป็นหญิงต่ำสักนะครับ ต่ำต้อย เหมือนกับว่าต้องรองรับคำแบบนี้ทุกวันนะ แต่ว่าเธอก็ไม่ยอมแพ้ต่อ คำที่ปรามาสเธอนะครับ จากนั้นพระนางมัลลิกาเนี่ยก็ได้ฝึกปฏิบัติกรรมฐานตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าสอนครับจนบรรลุพระอรหันต์นะ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก จากหญิงนวดเท้าในบ้านเศรษฐีนะกลายมาเป็นพระอรหันต์ครับ ในเรื่องราวของพระนางมัลลิกาท่านนี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่คล้ายๆกับ เราดูหนังจีนเหมือนกันนะหนังจีนเวลาเขาพูดคุยกันเนี่ยเขาจะมีคำคมนะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะเรื่องราวที่พระนางเนี่ยได้พูดกับตัวเองนะครับ ในขณะปฏิบัติธรรมนะ พระนางได้พูดว่าแม้ผู้ใดจะดูหมิ่นเราก็ไม่สำคัญ หากใจเรายังฝึกได้ใจเรายังเฝ้าระลึกรู้ ใจเรายังวางเฉยได้ เราก็ยังมีทางแห่งอิสรภาพอยู่เสมอ เฮ้ยมันเป็นคำพูดเหมือนกับการประกาศอิสรภาพของท่านประธานาธิบดีโทมัสเจฟเฟอร์สันเลยนะ ตอนที่ร่างอิสรภาพอะประกาศเลยว่าจะไม่ยุ่งกับอังกฤษแล้วเป็นสหรัฐอเมริกานะผม ตอนศึกษาพระสูตรอันนี้นะเป็นพระอัตถาเรื่องนี้นะผมรู้สึก เฮ้ยนี่มัน นี่มันคือการประกาศอิสรภาพนะแต่โทมัสเจฟเฟอร์สันนะเขาประกาศอิสรภาพจาก อังกฤษใช่ไหมจากบริเตนแต่พระนางมัลลิกาเนี่ยประกาศอิสรภาพจากการถูกดูหมิ่นจากคำพูดที่เหยียดหยามนะครับ จากการวางใจ ไว้บนสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะ เพื่อที่จะไปสู่เส้นทางบรรลุพระนิพพานครับคือหลุดออกจากโลกอ่ะ ผมอ่านเรื่องราวอันนี้นะผมมีกำลังใจอย่างมากเลยนะหลังจากนั้นนะ เธอก็ปฏิบัติ ดูขันธ์ห้านะทั้งวันอย่างลึกซึ้งตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะครับแล้วก็ บรรลุเป็นพระอรหันต์เลย และมีพระคาถานะให้เราได้เรียนรู้นะมีดังนี้นะ ในเรือนเศรษฐีเราเคยนวดเท้าคน วันนี้เราเป็นผู้เด็ดความสงสัยแล้ว สุดยอดนะเด็ดความสงสัยแล้ว เป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมของพระพุทธเจ้า ได้ตัดความเย่อหยิ่งทิ้งความหลงผิดทั้งปวงแล้ว มันมหัศจรรย์นะเพราะว่าพระคาถาเนี่ยเป็นประโยคที่กล่าวโดยปากของพระเถรีนะครับที่เป็นพระอรหันต์แล้วนะ สุดยอดนะ ก็เลยอยากจะนำมาให้เพื่อนๆได้รับฟังนะครับ ในแง่ธรรมะนะครับ พระนางมัลลิกาเถรีเนี่ยเป็นภาพแทนของผู้หญิงธรรมดานะครับ ที่ไม่ปล่อยให้อดีตหรือฐานะเนี่ยกำหนด คุณค่าของตัวเองนะครับเธอเลือกในการที่จะปฏิบัติตนแม้ทั้งโลกจะดูแคลน เธอเป็นคนเตือนว่าใครก็พาเราไปสู่พระนิพพานไม่ได้ถ้าเราไม่เดินเอง พอเราได้ศึกษาเรื่องราวของพระนางมัลลิกาเถรีนะเป็นเรื่องที่ ยอดเยี่ยมมากนะ ได้ความรู้อันนี้ก็เลยอยากมาแบ่งปันนะอันนี้ขอขายของนิดหนึ่งนะใครอยากจะดื่มชาอย่างนี้นะสามารถซื้อตามลิงก์นะครับสั่งซื้อที่ผมได้ห้อยไว้ข้างล่างได้เลยนะ เป็นชาญี่ปุ่นนะไม่ใช่ชาจีนนะ ถ้าใครเป็นคอชานะจะรู้ว่าชาญี่ปุ่นกับชาจีนไม่เหมือนกันนะรสชาติความหอม รสนิยมนะครับ character การแสดงออกทางความรู้สึกไม่เหมือนกันนะอันนี้มีหลายสีมีหลายสไตล์มีหลายรสชาตินะมีทั้งเป็นใบชาก็มีเป็น ลักษณะเมล็ดข้าวมุกินะครับผมจำชื่อภาษาไทยไม่ได้นะแต่ญี่ปุ่นเขาเรียกว่ามุกินะ แล้วก็ เมล็ดพืชต่างๆนะที่จะเป็นใบชานะเพื่อนๆเข้าไปในร้านของเขานะแล้วสามารถเลือกซื้อได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนะอ่ะต่อเลยที่ผมเลือกมาเล่าเรื่องของพระมัลลิกาเถรีในวันนี้ก็เพื่อที่จะเปรียบเทียบกับ นางวิสาขานะครับนางวิสาขาเนี่ย มีลูกยี่สิบคนนะครับแล้วลูกยี่สิบคนนั้นก็มีหลานต่ออีกนะ ทำให้เธอเนี่ยมีหลานมากมายนะครับวันหนึ่งเนี่ย ในขณะที่เธอกำลัง รอใส่บาตรพระพุทธเจ้าในตอนเช้านะครับพระพุทธเจ้าและหมู่สงฆ์นะครับกำลังเดินทางมารับบิณฑบาตที่หน้าบ้านของเธอนะ ขณะนั้นนะครับมีสาวใช้นะครับรีบมารายงานนางวิสาขาว่ามีหลานของนางคนหนึ่งนะได้เสียชีวิตลงกระทันหันนะครับจริงๆแล้ววินาทีนั้นนะนางเสียใจมากเพราะว่าเป็นหลานที่นางให้ความรักความเอ็นดูอย่างมากครับแต่นางก็ไม่ได้แสดงออกอะไรเลยนะนางก็ใส่บาตรไป จนขบวนของพระพุทธเจ้านะเสด็จ ผ่านไปนะครับ คนในบ้านนะครับก็ถามนางวิสาขาว่าได้ทราบข่าวหลานเสียชีวิตแล้วเนี่ยไม่แสดงความรู้สึกเสียใจเลยหรือ นางวิสาขาตอบว่า สิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดานะ ข้อความอันนี้นะครับเป็นข้อความที่เป็นหัวใจแห่ง พระพุทธศาสนาเลยนะเพราะว่าเป็นพระสูตรนะครับที่พระอัสสชินะครับได้กล่าวกับพระสารีบุตรนะในตอนแรกเลยตอนยังไม่บวชนะแล้วพระสารีบุตรเนี่ยบรรลุธรรมเลยนะเป็น พระโสดาบันนะครับแล้วก็นำความนี้ไปถ่ายทอดให้กับ พระโมคคัลลานะตอนนั้นยังไม่บวชนะเขาก็บรรลุธรรมอีกนะเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากๆนะแต่ว่าเวลาเราศึกษาพระพุทธศาสนานะเราจะคิดว่าทำไม คนในสมัยก่อนฟังธรรมแค่นี้แล้วบรรลุแล้วทำไมเราก็ฟังธรรมเรื่องเดียวกันแต่เรายังไม่บรรลุนะ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมเคยทดสอบมาเองแล้วนะเป็นเรื่องของ บารมีนะถ้าบารมีเรายังไม่ถึงนะต่อให้เราศึกษาพระสูตรที่ปรมัตถ์แค่ไหนนะเราก็จะไม่ถึงขั้นปรมัตถ์ได้นะ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่พระโพธิสัตว์ หรือผู้ที่เดินมาต้องสั่งสมบารมีไปเรื่อยๆนะครับ บารมีก็คือพลัง ทางใจนะครับพลังที่เป็นกุศลนะครับเป็นสัมมานะสะสมไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งมันจะผลิผลเองนะมันมีคำพูดใน พุทธศาสนานะซึ่งเป็นคำพูดอันเดียวกับ ฝ่ายเถรวาทและฝ่ายเซนนะครับก็คือว่า ดอกไม้จะบานเมื่อฤดูกาลมาถึงนะครับ มันเป็นคำพูดที่ดูโรแมนติกมากเลยนะแต่เป็นโรแมนติกแบบพุทธศาสนานะที่จะอธิบายทั้งหมดเลยว่า ถ้าเราสั่งสม กรรมนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ผมอธิบายเรื่องบุญบารมีใช่ไหมไปจนถึงวันหนึ่งอะ ดอกไม้จะบานเมื่อฤดูกาลมาถึงนะเมื่อถึงวันหนึ่งจะผลิบานเองอะ ไม่ได้หมายความว่าเป็นฤดูกาลทางธรรมชาติ ทั้งปีนะแต่เป็นฤดูกาลที่เราสร้างกรรมของเราเองนะครับมีรายละเอียดนะของเรื่องราวของนางวิสาขานี้นะครับจะเล่าให้ฟังนะ เมื่อมีผู้ถามนางวิสาขาว่าเหตุใดเธอจึงไม่เสียใจนะครับนางตอบว่าฉันได้วางใจไว้ในพระธรรมแล้วว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เมื่อรู้ดังนี้แล้วจะร้องไห้เสียใจทำไม จะมีแก่นของธรรมะนะครับที่ได้อธิบายว่านางวิสาขาเนี่ยไม่ได้ไร้หัวใจแต่เพราะว่าหัวใจของนางเนี่ยได้วางแล้วในผลของกรรม ในความจริงของไตรลักษณ์แล้วเธอจึงไม่ถูกกวัดแกว่งด้วยความพลัดพรากนะครับ ศรัทธาของนางเนี่ยไม่ใช่เพียงความเชื่อแต่คือความเข้าใจผ่านการปฏิบัติการใคร่ครวญและการยอมรับธรรมชาติของชีวิต วันนี้นะครับได้นำเรื่องของ พระมัลลิกาเถรีนะครับ เป็นพระอรหันต์นะ เป็นหญิงนวดเท้าบ้านเศรษฐีมาก่อนและนางวิสาขาเนี่ยผู้เป็นคหบดีแห่งกรุงสาวัตถีนะก็คือคนรวยระดับประเทศนะ คือรวยที่สุดแล้วนะที่สาวัตถีนะ ในยุคนั้นนะชมพูทวีปนะแคว้นใหญ่ๆนะก็จะมีแคว้นโกศลนี่แหละที่นางวิสาขาอยู่ที่เมืองสาวัตถีแล้วก็จะมีแคว้นมคธ ที่มีเมืองราชคฤห์ที่มีวัดพระเวฬุวันของพระเจ้าพิมพิสารที่สร้างถวายพระพุทธเจ้าเนี่ยแคว้นใหญ่ๆเนี่ยจะมีสองแคว้นเนี่ย เพราะฉะนั้นความร่ำรวยของนางวิสาขาเนี่ยลองคิดดูว่าจะขนาดไหนนะ หญิงยากจนอย่างนางมัลลิกาเถรีเนี่ยบรรลุธรรมได้นะครับด้วยการฝึกฝนนะไม่เกี่ยวกับวรรณะชาติกำเนิดชาติตระกูลเลยนะ เธอสุดท้ายเนี่ยจบ บทบาทบนโลกเนี่ยด้วยความเป็นพระอรหันต์ครับ นางวิสาขาเนี่ยจบบทบาทบนโลกมนุษย์เนี่ยด้วยความเป็นพระโสดาบันนะ เห็นไหมว่าระดับภูมิปัญญาที่จะหลุดพ้นจากโลกเนี่ย พระมัลลิกาเถรีเนี่ย ไปถึงได้สูงกว่านะ แต่ว่าความเป็นพระโสดาบันนะ ก็จะเกิดอีกเพียงเจ็ดชาตินะเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายแค่สองภพเท่านั้นนะที่พระพุทธเจ้าอธิบายให้เราฟังนะก็คือ ภพของมนุษย์และเทวดานะ มนุษย์เสจะเทวดาเสจะเท่านี้นะตอนนี้นะผมคิดว่านางวิสาขานะอาจจะบรรลุพระอรหันต์ไปแล้วก็ได้นะอาจจะบน ภพของเทวดาหรือภพบนโลกก็ได้เพราะว่าตั้ง สองพันหกร้อย ปีมาแล้วนะ นางคงไม่อยู่เป็นพระโสดาบันมาจนถึงวันนี้แล้วอันนี้ผมคิดเองนะหรือนางอาจจะยังเป็นพระโสดาบันอยู่ก็ได้เนี่ยกำลัง นั่งฟังสิ่งที่ผมกำลัง ก็สิบอะพูดถึง <laughs> พูดถึงนางวิสาขาอยู่นะวันนี้ขอขอบคุณมากครับที่รับฟังจนจบรายการนะครับขอจากกันไปด้วยพุทธสุภาษิตนะครับสัพพะทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงนะครับขอบคุณมากครับ